สวัสดีค่ะจากคลิปที่แล้วนะคะ
แบล แบลแบลแบล
เออเราก็จะได้แบบนี้มาขายไม่ทันนะคะ
แบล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 อะไรก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู
นี่นี่ มันจะเป็น้แบบนี้แล้วก็แบบ
แบลแบลแบล
ลงมาแบบนี้สำหรับตอนอนุบาลถ้าใครอ้ยากมัดรวบขึ้นไปก็ได้นะ
อะไรก็ไม่รู อะไรก็ไม่รู้ แบลแบลแบลอะไรก็ไม่รู้
แบบนี้ก็สวย อีกแบบหนึ่งค่ะ
แบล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 อะไรก็ไม่รู้อะไรไม่รู
เอ่อ ก็จะสอน้มัดอีกแบบหนึ่งนะคะ
แบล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 
เอ่อแต่
แบล
ขอเวลาสักครู่ใหม่ก่อนนะคะ
แบลแบลแบลอะไรไม่รู้อ่ะอะไรไม่รู้
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อุ๊ยรู้สึกว่ามีเหา ไม่มีออกมาค่ะ อ่า ไม่รู้อ่ะ รู้สึกว่ามีเหา คันๆ ผมเราเป็นแบบนี้ใครเคยเป็นบ้างคะ จะเป็นแบบโค้งๆอย่างเงี้ย ใครเคยเป็นบ้างช่วยบอกหน่อยนะ อุ๊ยหมุนไม่ได้เลย มันเป็นตัวโค้งๆอ่ะ มาต่อกันเลยนะคะ นี่ เราก็จะใช้หนังยาง หนังยาง ยาง หนังยางนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วได้เท่านี้นะคะจะหวี แบบนี้ แล้วก็ หยิบมา ตรงนี้ ม้วน เอามาตรงนี้ก่อน หยิบมา หยิบมา แล้วก็ หยิบตรงนี้มา แล้วก็ม้วน ม้วนนะคะ ม้วนเลย แล้วทีนี้ก็หยิบหยิบตรงนี้มา ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ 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 อุ้ยขอโทษค่ะ อืม เราจำไม่ได้ มาหวีมาค่ะ อย่างนี้นะคะ ต่อไปก็ หวี ถักเปียตรงนี้นะคะ ได้แล้วก็มัดนะคะ เดี๋ยวมัดได้แล้วก็เก็บตรงนี้มา เก็บมาให้หมดเลย เสร็จแล้วก็มัดนะ มัดเลย